สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรียนเกษตรในสวนเราฝนตกพอดีเลย
โอ้โหเหมาะมากสภาพอากาศเจอฝนด้วย
ใช่วันนั้นผมไปทำคลิปกับคุณจุ๋มก็เจอฝนไงอาจารย์
ค่ะ
แล้วเราก็ยืนคุยกันก็มันนัดกันแล้วก็คุยกันวันนี้
ก็คุยกัน <laughs>
มาเจออาจารย์ลำแพนก็ฝนตกเหมือนกันก็เลยเข้ากับเรื่องที่เราจะคุยวันนี้เลยอาจารย์ผมจะชวนอาจารย์คุยให้เกษตรกรฟังเรื่องของ
ค่ะ
ความพร้อมของชุดใบกับการทำสารแล้วก็สภาพอากาศ
ค่ะ
ว่ามีเรื่องที่เกษตรกรควรจะทำความเข้าใจเป็นยังไงบ้าง
ก็อันนี้เป็นกระดุม
ครับ
นะเป็นพันธุ์กระดุมไม่ใช่หมอนทองเนาะ
ต้นอายุ5 ปีนะอาจารย์
5ปีค่ะ
5จะเข้า6 ปี
ใช่ค่ะ
สวนนี้เป็นสวนของพี่สาวอาจารย์ลำแพนแล้วก็ปีที่แล้วเราก็มาทำคลิปไป1 ครั้งละ
เรื่อง sunburn เนาะเรื่องอาการใบไหม้ค่ะ
ครับเรื่องซันเบิร์น ครับแล้วปีที่แล้วเราก็มีการ ติดตามเรื่องของการทำสารปีที่แล้วด้วยอาจารย์แต่ว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลให้กับเพื่อนๆเกษตรกรเราดูก็คือปีที่แล้วเนี่ยเรามาตอนช่วงลอยกระทงเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาเรามาก็ ระยะห่างแย้ใช่ไหมคะ
กลางเดือนพฤศจิกาหางแย้
ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็
ครับ หางแย้
ระยะห่างแย้แล้ว
ครับแล้วก็พอเรามาอีกทีหนึ่ง14 ธันวาลูกระยะ
ยังไม่ถึงไข่ไก่ดี ไข่นกกระทา
ลูกระยะไข่ไก่
<laughs> ยังไม่ถึง
คือ 1 เดือนนะได้ไข่ไก่
ค่ะค่ะ
แล้วพอเดือนกุมภาเขาก็ตัดไปอาจารย์
เขาก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไป
แสดงว่าสมมุติปีแล้วเราบอกว่าพฤศจิกาเนี่ยเขาได้ดอกหางแย้แสดงว่าตั้งแต่เดือนกันยาตุลาเนี่ยเขาต้องได้ดอกกันนะอาจารย์
แสดงว่าปีที่แล้วเนี่ยต้นต้องพร้อมตั้งแต่ กรกฎาแล้ว ก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเตรียมต้นให้มันมีการสร้างชุดใบเนาะเพื่อให้ต้นสะสมอาหาร กรกฎาเนี่ยพร้อมแล้วชุดใบพร้อมแล้ว พอสิงหาเนี่ยก็ทำสาร
ส่วนนี้นี่เขาทำสารแบบทำเต็มที่เลยอาจารย์ ความเข้มข้นแบบว่าตามที่กำหนดเลยเขาบอกว่าที่นี่เขาบอกเขาไม่ทำน้อยๆหรอกเสียเวลา
คือเขาต้องการให้ชัวร์ความหมายเกษตรกรคือต้องการให้ชัวร์ต้องการให้ชะลอการเจริญเติบโตคือบล็อกไปเลย
ครับ
คือให้หยุดการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบเพราะว่าตัวสารที่เราใช้ก็ชะลอการเจริญเติบโตลดการแบ่งเซลล์การขยายขนาดของเซลล์ไงทีนี้ปีที่แล้วก็ทำสารสิงหา กลางเดือนตุลาเห็นดอก กลางเดือนพฤศจิกาก็เป็นหางแย้แล้วแต่ปีนี้เรามาวันที่
วันนี้วันที่3 ตุลา
3 ตุลา
จริงๆปีนี้ก่อนหน้าที่อาจารย์จะมาผมคุยกับพี่สาวอาจารย์แล้วเขาบอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเขาตัดตอนเดือนกุมภาเพราะนั้นมีนาเมษาเขาได้ใบ
มีนาเมษาพฤษภาจะก็ได้ใบแล้ว
เขาบอกว่ากรกฎาเขาทำสารเลยเขาบอกว่าอากาศมันเป็นใจมาก
คือปีนี้ไง
ครับ
ปีนี้ทำสารคือเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วแล้วเขาก็สามารถที่จะเตรียมต้นได้เร็วจริงๆมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของตั้งแต่การเก็บเกี่ยวมาเรามีเวลาในการทำสารทำชุดใบนานไหมพอไหมบางสวนถ้าเขาพร้อมอย่างปีนี้ เขาทำได้ตั้งแต่กรกฎาอย่างปีที่แล้วก็ทำสิงหาแล้วไปเก็บเกี่ยวประมาณกุมภาถูกไหมฮะปีนี้ก็ทำสารตั้งแต่กรกฎา แต่ว่าการทำสารก็คือชะลอการเจริญโตให้ต้นสะสมอาหารใช่ไหมคะพอเจอสภาพอากาศที่อุณหภูมิต่ำลงให้มันพร้อมสำหรับการชักนำให้เกิดการออกดอกเนี่ยต้นก็จะออกดอกได้นะแต่ว่าปีนี้พอทำสารผ่านไปเนี่ย ตุลาแล้วดอกยังไม่มาเลย
มันมีช่วงหนึ่งอาจารย์เขาบอกว่าช่วงสิงหาเนี่ยเขาดูนะว่าอุณหภูมิมันลดลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีลมหนาวมาเขาบอกว่า
มันเหมือนจะมีลมหนาวโชยมา
บอกเดี๋ยวจะได้ดอก
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นพายุมา มันมีดอกอาจารย์แต่ว่า
<laughs> มันมีดอกเขา
ดอกมันออกมาแดงๆแล้วก็ฟอ
ใช่ แล้วก็ฝ่อไปใช่ค่ะเพราะว่าพอมีสภาพอากาศมันเปลี่ยนเนาะจริงๆมันพร้อมแล้วแหละมันพร้อมสำหรับที่จะออกดอกได้แล้วแหละแต่ว่าเจอพายุมาเจอฝนมาก็เลย ก็มีการแตกยอด
ทีนี้แผนเปลี่ยนเลยแผนพลิกเลย
<laughs>
แทนที่จะได้ดอกได้ยอด
ค่ะ ใช่ใช่ก็เลยได้ยอดมาเห็นไหม
นี่ดูเห็นเลย
นี่ก็คือได้ยอดมาอันนี้ ก็นึกดูเราดูลักษณะข้อก็ได้เนาะดูลักษณะป้องเนาะมันจะถี่ๆใช่ไหมคะนี่คือลักษณะยอดของทุเรียนที่ทำสารเนาะ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ หยุดการแตกยอดได้เพราะว่ายังเจอฝนอยู่นี่4 ตุลาแล้วก็ยังมีฝนมีโผล่ออกมานะคะ มียอดแตกออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ที่สำคัญมันยังไงอาจารย์ใครที่เข้ามาเรียนเกษตรในสวนกับอาจารย์เนาะอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องของการปิดเปิดปากใบพูดถึงเรื่องความชื้นสัมผัสในอากาศ
ค่ะ
หน้าฝนเนี่ยความชื้นสัมผัสในอากาศมันสูง
แล้วมันสูง
แล้วบางทีแดดมันออกอาจารย์ทุเรียนชอบเลยชอบแตกใบ
คือถ้ามีฝนเนี่ยโอเคแล้วก็ต้องมีแดดด้วยเนาะ มีฝนมีแดดสลับกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีฝนต่อเนื่องแล้วก็ฟ้าปิดเนี่ย ไม่มีแดดอันนี้ลำบากแล้วค่ะเพราะว่าสภาพบรรยากาศนั้นก็จะมีความชื้นสูง พอมีความชื้นสูงเนี่ยโอกาสที่พืชจะสูญเสียน้ำออกจากใบสู่บรรยากาศมันก็จะลดลงการคายน้ำมันน้อยพอการคายน้ำน้อยการดูดธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินที่เราให้เป็นปุ๋ยทางดินเนี่ยมันก็น้อยตามไปด้วย ซึ่งธาตุอาหารก็ต้องเอาไปใช้เพื่อปรุงอาหารในกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อเอามาใช้ในการเจริญเติบโต คือถ้าพืชสร้างอาหารได้เยอะก็สะสมเบี้ยที่กิ่งที่ต้นได้เยอะแต่นี่พอสภาพอากาศแบบนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยก็ยังฝนฟ้านี่ปิดเลยเราก็จะเห็นเลยว่าพืชนี่ไม่คายน้ำเพราะความชื้นในอากาศสูงนั่นแหละคือสิ่งที่เกษตรกรบางทีอาจจะต้องปรับตัว
ต้องทำความเข้าใจเรียนรู้มัน
ค่ะค่ะใช่
อาจารย์เดี๋ยวนี้เกษตรกรหลายคนนะอย่างที่อาจารย์พรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปดูฟังกลุ่มของสมาคมทุเรียนไทยเขาจะคุยเรื่องของการ
จ้ะ การ
ดู
ใช้ข้อมูลอากาศเนาะใช่ค่ะ
ใช้แอปวินดี้กับแอปที่เป็นเรดาร์ฝนจริงๆนี้สำคัญอาจารย์
ค่ะ จริงๆก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่เกษตรกรควรจะต้องศึกษาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าการทำสวนแต่ก่อนเนี่ย สภาพอากาศไม่แปรปรวนแบบนี้ เราก็จะคิดว่าปัจจัยที่สำคัญในการควบคุมการเจริญเติบโต ควบคุมการให้ผลผลิตของพืช เราก็จะมีเรื่องดินเรื่องน้ำใช่ไหมเรื่องธาตุอาหาร เราจะไม่มองถึงสภาพอากาศเลย เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ค่อยแปรปรวนแต่ทุกวันนี้ บางวันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเจอ3ฤดูเลย เช้ามาโอ้โหแดดแจ่มเลย พอสักพักมาก็ฟ้าเริ่มปิดแล้วก็สุดท้ายก็ฝนตก วันหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าสภาพอากาศในแต่ละวันเนี่ย รายวันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นพืชเองเนี่ย เขาเองก็ต้องมีการปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นการทำสวนของเราเนี่ยเราจะทำแบบเดิมไม่ได้ละ รอบปฏิทินของการผลิต ในอนาคตต้องขยับตามสภาพภูมิอากาศด้วย เพราะเราจะไปห้ามไม่ให้ฝนตกก็ไม่ได้ การปฏิบัติของเราอ่ะเราต้องตามสภาพอากาศด้วย คืออย่างน้อยเราต้องรู้ เราต้องสามารถที่จะเขาเรียกพยากรณ์ หรือรู้ล่วงหน้า อย่างน้อยว่าวันสองวัน1อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย สภาพอากาศจะเป็นยังไง ชาวสวนจะได้เตรียมต้นให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดยาฉีดไปฝนมา ไม่รู้ว่าฝนจะตกก็เช้ามันมาแดดจ้าเลยพ่นสารไปพ่นยากำจัดโรคแมลงไป แต่สุดท้ายพอสักพักไม่ถึงชั่วโมงฝนตกเพราะเกษตรกรไม่รู้ ถ้าเรารู้เนี่ยมันก็จะทำให้เราจัดการได้ง่ายขึ้น แม้กระทั่งเรื่องที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เรื่องของการทำสาร จริงๆเนี่ยถ้าเกษตรกรเขารู้ว่า สิงหาจะเจอพายุเนี่ยเขาก็ต้องรู้แล้วแหละว่าการทำสารของเขาเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนแน่นอน เพราะว่าทำไปก็จะเจอสภาพฝน แล้วก็ผลลัพธ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ ตุลาแล้วก็ยังไม่ออกดอกเลย ยังไม่เห็นดอกเลย มันก็ไม่ได้แตกต่างกับสวนที่ไม่ได้ทำสาร เพราะฉะนั้นถ้าจะอันนี้ก็ต้องมาทำสารอีกรอบนึง มันก็เพิ่มต้นทุนไปให้เกษตรกรอีก
ก็จะมีเกษตรกรยุคใหม่ที่เขาเริ่มติดตามสภาพอากาศ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาจะโพสต์แจ้งเตือนเพื่อนๆใน
ในกลุ่มเนาะ
เขตเดียวกันเลยนะ บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงประมาณ2
ค่ะ
อาทิตย์นะ
ค่ะ
ใครจะฉีดสารทำสารช่วงนี้
ค่ะ
ถ้าต้นพร้อมก็ทำได้เลย
ใช่
หรือใครจะให้ปุ๋ยให้อะไรช่วงนี้ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยการดำรงชีวิตมันเนี่ยมันขึ้นกับสภาพอากาศจริงๆไหมอาจารย์
จริงขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย คือ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าอากาศแปรปรวนมาก สภาพอากาศบางที ตอนนี้แม้กระทั่งฤดูกาลเรายังบอกไม่ได้เลยว่าเดือนไหนฤดูไหน เพราะว่ามันเริ่มเปลี่ยนแล้วก็เริ่มขยับ มันขยับ แล้วปฏิทินการผลิตเราก็ต้องขยับตามต่อไป เพื่อให้มันสอดคล้องกับสภาพอากาศเนาะไม่งั้นเกษตรกรก็จะต้องแก้ปัญหาตามมาอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นฉีดแล้วก็ยังเจอโรคเจอแมลงอยู่ ก็เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมสภาพอากาศได้การแพร่ระบาดมันก็ยังเกิดได้อยู่ เพราะประสิทธิภาพของการฉีดสารมันก็ไม่ได้ผลนั่นแหละก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย
ครับคราวนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ยุคเทคโนโลยีเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีแอปพลิเคชันบนมือถือให้เกษตรกรได้เรียนรู้
เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ
ทั้งตัวหลักๆที่เราใช้กัน Windy กับตัวเรดาร์ฝนเป็น2ตัวที่เกษตรกรยุคใหม่ต้องเข้าใจ มีตัวอื่นที่อาจารย์ใช้ก็มีเหมือนกันวัดแสงภายในทรงพุ่ม
ก็มีการ เอามาใช้ประกอบได้
ครับ
เอามาใช้ประกอบได้ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึก วัดเรื่องแสงนะวัดเรื่องของ อัตราการระเหยของน้ำ สู่บรรยากาศคือเราเอาสภาพอากาศมาแล้วก็ให้แอปพลิเคชันประเมินให้ได้ก็เป็นการอันนี้คร่าวๆเนาะหรือแม้กระทั่ง ถ้าเรามี แค่เรื่องอุณหภูมิความชื้นเนี่ยในสวนไว้เนี่ยแล้วเราเอาไปหาเรื่องค่า VPD อย่างที่เราเคยพูดกันเนาะมันก็จะง่ายในเรื่องของการจัดการถ้าอย่างเงี้ยฝนตกอย่างเงี้ยเราคุยกันเนี่ยฝนตกเนี่ยเราก็ทำอะไรกับต้นทุเรียนมากก็ไม่ได้ละฉีดพ่นยาอะไรก็ไม่ได้ละ แต่ก็ต้องปล่อยอย่างนี้ไปก่อนแต่ว่าสิ่งที่เกษตรกรจะต้องระวังในช่วงฤดูฝนก็เรื่องของเชื้อราเพราะความชื้นจริงๆเดือนตุลาเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ฝนชุกนะ ในโซนภาคตะวันออกแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดโรครากเน่าโคนต้นเน่าได้เยอะด้วยในช่วงฤดูฝนเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังแต่หลายๆสวนคาดว่าน่าจะที่เขาคุยกันในกลุ่มก็อย่างบอกว่าเดี๋ยวอีกสัก ประมาณวันที่เท่าไหร่กลางๆเดือนนี้จะมี ลมหนาวโชยมาถูกไหมคะ ถ้าต้นพร้อมก็มีโอกาสที่จะได้ดอกถูกไหมแต่อย่าลืมว่ามันจะกลายเป็นอากาศจากทางเหนือลงมาปะทะกับ ใช่ไหม ไอทะเลเนาะมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดฝนได้อีกเหมือนกันอันนั้นก็ต้องระวังด้วยก็จะมีฝนแน่นอน
เกษตรกรต้องติดตามการพยากรณ์อากาศ
ก็จะมีฝนแน่นอนเราก็ต้องระวังต้นไม่ให้มันเกิดเชื้อรา ในช่วงนั้น
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าใบเราจะพร้อม สารเราจะพร้อมที่จะทำสารแต่ถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจทุเรียนมันก็จะไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้หรอกมันจะไม่ออกดอกมันจะไม่ออกผลหรอก
ถูกค่ะต่อไปมันอาจจะเป็นคือเราประมาณการให้ผลผลิตเดือนนี้เดือนนี้มันจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะ มันอาจจะต้องขยับไป เพราะว่าหนึ่งสภาพฝนมันเป็นแบบนี้เนาะ คือจริงๆเนี่ย คือปีนี้ฝนก็มาช้าแล้วก็ มากระจุกตัวหรือตกชุกในช่วงนี้ไง นั่นแหละก็ยิ่ง control ยากเพราะว่าพอตุลาพฤศจิกาเนี่ยจริงๆมันต้องเป็น เดือนที่เห็นดอกทุเรียนแล้ว นะคือสวนส่วนใหญ่ต้องออกดอกแล้วเพราะว่าหนึ่งมันมีการ ช่วงของเวลาของการสร้างชุดใบสะสมอาหารมาหลายเดือนพอสมควรแล้ว
เกษตรกรรุ่นเก่าเนี่ยเขาบอกว่า ทำสารหรือไม่ทำแล้วแต่เดือนธันวาคุณต้องได้ดอก
ถูก
แต่ตอนนี้นี่มันไม่แน่แล้วนะอาจารย์
เขาบอกว่าไม่ต้องบอกว่าจะทำหรือไม่ทำต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ย เดือนธันวาต้องได้ดอกแล้ว
เพราะเดือนธันวามันหนาวไงอาจารย์
<laughs> ใช่
เงื่อนไขของสภาพอากาศที่จะมีผลต่อการกระทบแรง
ใช่
การทำให้อัตราส่วนของ CN ratio ในต้นมัน
ใช่
อยู่ในปริมาณเข้มข้นที่พอจะให้ดอกมาแล้ว
มันพร้อมแล้วมันต้องคือธันวาต้องได้ดอกแล้วและยิ่งถ้าเป็นทุเรียนทำสารแล้วถ้าไม่มานี่ก็ถือว่าเราก็ เพิ่มต้นทุนไปแล้วอ่ะจ่ายค่าสารไปแล้วแต่ถ้าเป็นทุเรียนธรรมชาติเองนี่ก็ต้องมาแล้วเนาะธันวา ต้องมาแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยน
เดี๋ยวนี้ไม่แน่แล้วค่ะขนาดทุเรียนทำสารเนี่ยปีนี้ก็ไม่แน่แล้วเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการแตกยอด การแตกใบอ่อน
มันแตกใบอ่อนเพราะว่าฝนมันมา
ก็เนี่ยค่ะ
แล้วก็พอทำสารแล้วเนี่ย ลมไม่โชยอุณหภูมิไม่ลดต่ำลง ไม่เกิดอาการที่เรียกว่าอาการกระทบแรง
ค่ะ
ไม่เกิดให้ต้นมันเครียดมันขาดน้ำอ่ะ
คือปัจจัยหลายๆอย่างมันต้องไปด้วยกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะทั้งเรื่องของอากาศได้ใช่ไหมฮะ ใบได้ใช่ไหมสภาพต้นได้หนึ่งเรื่องของการกระทบแรงด้วยเนาะภายในต้นเนาะ ความชื้นภายในต้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะปกติเขาจะเอาลูกเขาจะงดน้ำใช่ไหมอาจารย์แต่อันนี้มันงดน้ำปุ๊บเทวดา ปล่อยน้ำมาให้แทน
คืองดไม่ได้อะค่ะงดไม่ได้ <laughs> งดไม่ได้
เพราะนั้นเห็นชัดเจนเลยว่า ปีนี้ ยาก
<laughs> ปีนี้ยากและคิดว่าต่อไปก็น่าจะยากขึ้นยากขึ้นชาวสวนเราก็อาจจะต้องปรับตัว ทำสวนบนข้อมูลมากขึ้น ทำสวนอยู่บนกับข้อมูลอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเนาะไม่งั้นเราก็จะเจอกับปัญหาแบบนี้อยู่ตลอดค่ะ
นี่จริงๆวันนี้เนี่ยผมจะชวนอาจารย์มาดูดอกทุเรียนนั้นเนี่ย
ก็เราไม่มีดอกแล้วค่ะ
จริงๆอาจารย์เพราะว่าผมคุยกับพี่สาวอาจารย์ไว้เขาบอกเขาทำสารไว้เมื่อเดือนกรกฎาไง
ค่ะ
แล้วผมก็กะเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปต่อเนื่องกันเรื่องของที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการใช้สารควบคุมการเจริญเติบโต
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมก็จะพามาอาจารย์มาดูสวนเลยว่าอาจารย์นี่ไงที่สวนพี่สาวอาจารย์เขาทำไปเดือนกรกฎาตอนนี้ได้ดอกเต็มแล้วปรากฏว่ามาดูแล้วผิดหวังเลยอาจารย์ เดี๋ยวเริ่มเดินดูดิอ่ะ
เขาบอกว่าสวนนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่สวนใหญ่ที่บ้านใช่ไหมมีแต่แตกไอ
มาปุ่ม
มีแต่แตกเขาเรียกว่าแตกยอดอะค่ะ คือ สภาพมันตา เหมือนจะเป็นตาดอกอะแต่เป็นตาใบเนาะ ไปเป็นใบแทนนะคะ ทีนี้ก็จะลำบากหน่อย
ลองที่ดูต้นนี้มีอะไรแซมมาไหม
ต้นนี้เหรอ คิดว่ามันเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนจาก ดอกไปเป็นใบเรียบร้อยแล้ว
มันเปลี่ยนจากตาดอกไปเป็นตาใบแล้วไนโตรเจนมันสูงไง
คำว่าไนโตรเจนสูงเนี่ยคือพอฝนมามีความชื้น ปุ๋ยที่ใส่ไว้ในดินเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้มันมากไปน้อยไปโดยส่วนใหญ่เนี่ยจากผลที่อาจารย์วิเคราะห์ดินเนี่ยไนโตรเจนมันจะพอมีลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้ามีความชื้นแล้วก็มีการคายน้ำพืชก็จะดูดไนโตรเจนขึ้นไป
<laughs> มันก็เป็นวัฏจักรอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เมื่อก็จะทำให้ไนโตรเจนมันสูงแล้วในบรรยากาศเองก็มีไนโตรเจนแก๊สไนโตรเจนเยอะด้วยเนาะ
ครับเพราะนั้นมันก็การเติบโตแทนที่จะมาเป็นทางด้านของการเจริญพันธุ์ก็กลายเป็นเติบโตทางกิ่งก้านใบไปซะงั้น
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งเรื่องของเขาเรียกว่าเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมคะลักษณะข้อนี่คือเป็นลักษณะของ ทุเรียนทำสาร
ครับ
เห็นไหมคะข้อถี่ๆเนาะข้อถี่ๆนี่แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ถี่มากเนาะเพราะก็เจออันนี้อยู่สภาพ อากาศที่มันเจอฝนอยู่เหมือนกันบางยอดก็ยอดที่เกิดใหม่ก็ยังยืดได้เหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าฤทธิ์ของสารมันก็ มีประสิทธิภาพลดลงเวลาที่มันเจอฝนนะคะ เราจะเห็นว่า เนี่ย ลักษณะเนี่ย มีการแทงยอดทุกอันนี้เลยเนาะเนี่ยมันแทง ออกมาเป็น ใบอ่ะหมดเลย
บางคนเขาเข้าใจว่าการที่ใช้พาโคบิโอโซนเนี่ยมันเป็นตัวช่วยชักนำการออกดอกนะอาจารย์
พักโคเนี่ย มันเป็นผลทางอ้อม ในเรื่องการส่งเสริมการออกดอกไม่ใช่เป็นผลโดยตรงไม่ใช่ฉีดไปแล้วกระตุ้นให้มันออกดอกไม่ใช่อย่างนั้นคือการใช้แพคโคเนี่ยไปให้มันหยุดการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบ ก็คือเขาสร้างชุดใบมาพร้อมแล้วถูกไหมคะแล้วเวลาเขาจะใช้แพคโคเขาจะใช้ระยะที่ ใบยังอ่อนแต่ขยายขนาดเต็มที่ ซึ่งใบอ่อนที่ขยายขนาดเต็มที่จะเป็นใบหรือระยะใบที่เขามีความแรงหรือความสามารถในการดึงอาหารมาที่ตัวเองได้มากที่สุด ไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยไม่ว่าเราจะฉีดสารทางใบหรืออะไรเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่แบบ เอาพวกนี้ไปใช้ที่ตัวเองได้มันก็เลยทำให้ พอระยะใบเพสลาดมันพัฒนามันก็จะหยุดและหยุดการแบ่งเซลล์ขยายขนาดของเซลล์แน่นอนว่าในส่วนของการเจริญเติบโตของยอดแบบเนี้ยมันก็จะไม่แตก ลักษณะยอดแบบนี้มันจะไม่แตกเพราะว่ามันไปทำให้ ฮอร์โมน GA ก็คือจิบเบอเรลลินเนี่ยมัน ถูกยับยั้ง คือฮอร์โมนจิบเบอเรลลินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ขยายขนาดของเซลล์การยืดยาวของปล้องก็คือระหว่างข้อระยะระหว่างข้อถูกไหมคะก็ คือถ้ามี GA เยอะเนี่ย เราจะเห็นว่าปล้องเขาก็จะยาวถ้าเราไปดูสวนที่ไม่ทำสารปล้องจะยาว อันนี้คือเป็นทุเรียนทำสารก็ปล้องก็จะถี่เพราะว่า GA มันถูกยับยั้งการทำงานด้วยสารแพคโคบิตาโซนหรือบางส่วนใช้เมพิโคดคลอไรด์มันก็จะถูกยับยั้งก็จะทำให้ ข้อปล้องก็จะถี่เนาะเพราะว่าหยุดการเจริญเติบโตพอมันหยุดการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบไม่มีการแตกยอดใหม่หรืออะไรเนี่ย มันก็จะไม่มีส่วนที่จะใช้อาหารเพิ่มขึ้นละ เพราะนั้นเวลาที่ใบที่มันพัฒนาเต็มที่ ขยายขนาดเต็มที่มีการสะสมของคลอโรฟิลเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพในการปรุงอาหารสร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสง แล้วอาหารที่สร้างเนี่ยไปไหน เพราะว่าส่วนที่จะใช้อาหารเนี่ยไม่ได้เยอะแล้วคือไม่มีการแตกยอดใหม่ใบใหม่ใช่ไหมฮะเขาก็สะสมไว้ที่กิ่งก็จะส่งอาหารเนี่ยไปสะสมไว้ที่กิ่งตามกิ่ง นะฮะแล้วก็พออาหารสะสมได้ระดับหนึ่งแล้วก็คือเราก็จะดูเป็นค่า CN ratio เนาะซึ่ง ในทุเรียนเนี่ยเขาบอกว่าค่า CN ratio เนี่ยควรจะ ไม่น้อยกว่า 18 คาร์บอนก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองที่อยู่ในต้นเนี่ยในใบเนี่ยควรจะ มากกว่าสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตกับไนโตรเจนนะควรจะอยู่ที่ประมาณมือไม่ต่ำกว่า 18 อย่างปีที่แล้วที่เราทำงานโครงการวิจัย 6 สวนด้วยกันเนี่ย เราก็พบว่าทุกสวนเนี่ยที่ออกดอกนี้ก็คือ CN ratio อยู่ประมาณ 20 ขึ้นนั่นคือเห็นดอกแน่นอนนั้นเวลาเราทำสารเสร็จอาหารสร้างด้วยชุดใบที่มันขยายขนาดเต็มที่โตเต็มที่เนาะ มันไม่มีการแตกยอดใหม่ส่วนใช้อาหารมันก็ลดลงสะสมอาหารที่กิ่งพอสภาพอากาศมันเย็นลงได้อากาศมา กระตุ้นใช่ไหมก็ ทำให้เกิดการออกดอกอันนี้เป็นกระบวนการออกดอกโดยการใช้สารชะลอการเจริญเติบโตก็เป็นการทำทุเรียนนอกฤดูนั่นเองค่ะ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ลำแพนมากครับสำหรับบทเรียน ที่เรามานำมาสอนกับ เรียนเกษตรในสวนวันนี้ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ